เอาแล้ว
ไม่โดนดิครับ
วัด โดนโอ้
เฮียหลุดโอ้โห
ไม่ได้วัดไง
เอา
ไม่ได้วัดเมื่อกี้ยกขึ้นเฉยๆเองไม่ได้วัด
เฮ้ย
<laughs>
ต้องย้ำอีกทีใช่ไหมนะ
ใช่ต้องวัดต้องวัด อืมเงียนกริป เอาลูกโอ้โหมีไซส์ด้วย <laughs> อยู่คลองใหญ่อย่าไปเผลอยืนนะเดี๋ยวล่วงเรือนะ <laughs> ว่ายน้ำไม่เป็นด้วย
เรียบร้อย
เดี๋ยวไปอยู่คลองใหญ่ไปเผลอยืนเข้าล่วงเรือด้วย
เข้าเลย นี่เหมือนแบบฮึกเหิมอะ
อ่า เมื่อกี้มันมันมันกัดเต็มเหยื่ออยู่แหละแต่จังหวะวัดเราวัดเราวัดตอน
วัดเร็วไป
เราวัดตอนสายหย่อนไม่ได้ปั่นตาม
ผมว่าผมคงตกใจที่มันกินแล้วกดตัดตู้
มัน เพราะเพราะ อ่าพอมัน พอมันกัดปุ้มปุ๊บมันจะตึงอยู่แป๊บนึงแล้วแล้วถ้ามันว่ายมาหาเรือมันจะหย่อนสายมันจะหย่อนถ้าเราไม่ปั่นตามปุ๊บเวลาเราวัดมันจะไม่ติด
แบบนี้ตัดน็อตตายได้
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้ย
อุ้ย ไปสี่เลยห้าเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเอาสวิง
หวิง
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรากลัวเรือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนั่นเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาเบ็ดไอ้นี่ควานหาเอามันไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อก
ผมขอโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอพอดีว่าไอ้สวิงไม่ไม่ไม่ได้ล็อกไว้ผมพับเอาไว้ไงพับไม่ให้ก้านมันยาว
แต่เราหาหาหาเราหาก่อนเดี๋ยวค่อยปลดเบ็ด
<laughs>
แต่ใจเบ็ดผมหาก่อนไหม
นี่ครับ หาสวิงครับในที่สุดก็เจอครับ <laughs> ตีปั่นหาอยู่ประมาณห้านาทีได้ครับ <laughs> ในที่สุดก็หาเจอครับ
เอาจนได้
สวิสวิงหมานสวิงอันนี้ซ้อนไซส์สิบมาหลายตัวแล้วนะเนี่ย
นี่
ชะโด <laughs> มาแล้ว
เอาลงมาได้เลย
เออเออ
มันเหมือนมันกินแล้วมันก็
เออ
ตาแรกนะเนาะมันก็ค่อยๆกินนะเนาะ
เออ เออ
มันไม่ได้กินแบบดุดันน่ะ
ใช่ใช่
อ่ารอบผมเอามันไม่ขึ้นอ่ะเอามันไม่ได้อ่ะคือคือรีบไปวัดก็ไม่ทันไม่ทันหนูอ่ะ
โอ้โห โอ้โห เออ
อุ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว มาเว้ยมาตีเพลินๆมาเฉย
ตีเพลินๆมาเฉย
<laughs>
นะต้องนั่งคุยไปด้วยตีไปด้วยนะนะ
เออ ตีเพลินๆมาเฉยครับ เห่าดงเห่าดงครับ <laughs> เห่าดง
นั่งคุยกันเพลินๆก็มา
อุ้ยอุ้ย นั่นแหละ
เห็นไหม บอกว่าตีได้ก็ภูมิใจแล้วอ่ะ
เออแค่
ผมบอกเลยนะ
แค่เข้าก็ปลื้มแล้ว
เออแบบโหยเหี้ยกูทำได้นี่หว่า
<laughs> นั่นแน่
เนี่ยเข้าไปถึงข้างในนู่นเลย
อื มนั่นแหละมันต้องอย่างนั้น
บอกได้ไม่ได้ไม่สนนะแต่รู้แต่ว่าตีได้แล้ว
เออ <laughs> เอาแล้ว เอาแล้ววัดวัดวัด โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอ้ยโอ
โอ้ย
้ย
เยี่ยมอย่าโดดขึ้นเรือเลยไงวะ
<laughs>
เด็ดแค่
มาอีกแล้ว
แต้มต่อไปแล้ว
ดูเว้ยตัวนี้กัดสามทีเลยนะ
ใช่
กัดกัดสองทีแรกไม่ไม่โดน
ตอนแรกหลุด
ตามมาซ้ำทีสามอีกอะ โอ้โห
กี่กี่รอบอะตอนแรกก็ปุ๊บ
เออ
ปุ๊บปุ๊บยิงตามอีกปุ๊บ
กัด
แล้วก็ปุ๊บ
กัดทีที่สามอะ
โอ้โห
มาอีกแล้วครับ เห่าดงเห่าดง สีเขียวแดกทุกสีครับวันนี้ เอาเฮ้ยโอ้
มาแล้ว
ย เอาแล้ววัด
โดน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 
<laughs>
โดนเ
เออ หมานหมานหมาน
โอ้ย
มาเรื่อยๆครับมาเรื่อย
แน่นอนจริงเลย แป๊บนึงครับ
ๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
สามแต้มจ้า แต้มสามแล้วจ้า
<laughs> สีดำสีดำ สีดำทำงานอีกแล้ว
สีดำทำงานแบบ
<laughs>
แน่นอน โอ้โห
เอาแล้วโอ้โห
เนียนเลยอ่ะ
ตั้มเลย โอ้โหไม้เดียวเลยตั้มเลย
ก็เพิ่งจะไปซ่อมที่ชาร์จตูดชาร์จแบตมา
อืม
โอ้ทางเนี้ย
เอาเอาวัด โอ้ย ใจเย็นใจเย็นโอ้โหวิ่งเว้ยวิ่งดีเว้ยไอตัวนี้มีไซส์ว่ะ โอ้
ใจเย็นไม่ต้องชนเรือหนู
ยตัวนี้มีไซส์ ตัวนี้โลกว่า <laughs> จวดมาเลยเว้ย <laughs>
หนักหน่วงหนักหน่วง โอ้ยตัวนี้ใส่ด
เอีอ
ปากจำปากจำปากจำ
เออ
ได้อยู่เนี่ย
<laughs> โอ้ยโอ้โห ขาขาดสองข้างเลยวะ มันเอาขาไปกินสองข้างเลยวะ โอ้